สวัสดีครับอยู่กับผมนายนะครับวันนี้ เรามาต่อกับ part ที่แล้วนะครับ ที่ เล่นค้างเอาไว้นะครับ ตอนนี้เรามาเล่นกันต่อเลยกับรถถังแพนเซอร์ครับผมของเยอรมนี นั่นเอง ตอนนี้เราก็ กำลังจะบุกไปฆ่าไปหาข้าศึกนะครับ ไปหาข้าศึกหรือว่าไปให้เขาฆ่ากันแน่ ต้องดูครับผม ตอนนี้เพื่อนเรานำหน้าไปเยอะเลยนะ เออ เอา เอาพี่ พี่ พี่ พี่มาอยู่อะไรตรงเนี้ย <coughs> พี่กลัวโดนยิงขนาดนั้นเลยนะครับ พี่ต้อง ใช้หินเป็นกำบังเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมบุกไปเอง เราจะบุกไปฝ่าดงกระสุน เอ๊ะทำไมรถผมนี่มันเก่าจังเลยเนาะ เอ๊ะสงสัยต้องได้ล้างละ สงสัยต้องได้ล้างรถถังละ ล้างรถถัง พูดมาได้ มันจะไกลไปนะครับ ผมว่าแหละ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้ย ผมกดเนี่ยเมื่อยมือแล้วนะเนี่ย เจออีกคนละ อยู่ในดงต้นไม้ <coughs> เออ พี่ครับ พี่ไม่ไปแนวหน้าแล้วครับพี่ พี่ พี่ พี่เบี้ยวใช่ไหมครับเนี่ย อืม อืม เบี้ยวใช่ไหม เบี้ยวใช่ไหม อืม ตอนนี้เพื่อนเราก็จะไปยึดจุด B นะครับ อันแน่ แน่ ยิงปุ๊บนี่ตามมาเลยนะ แหม เอาไง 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 หืม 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 ยิง โอ้โห คือฝุ่น ฝุ่นนี่ คือตลบอ่ะ เฮ้ย มันก็ยึดจุด B ตอนนี้มันกำลังยึดจุด B อยู่ เฮ้ย แต่เหมือนเราจะชนะแล้วเนี่ย ทำไมสีแดงมาลงหวบขนาดนั้นนะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่รถคันนี้เท่ว่ะ รถคันนี้มันเท่จังเลย มันมี มันมีป้อมปืนอยู่บนหัวด้วยนะ มีสองป้อมอ่ะ เอาทางนี้เขาให้ไปอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เออ เอา <laughs> ไปเองก็ได้ ทำมาเพื่อ เอาชนะแล้ว เวรกรรม เดี๋ยวเราไปต่อเกมหน้าเลยครับผม เกมนี้จบไวมาก เอาละครับผมมาต่อกับด่านใหม่ เมื่อกี้ก็เล่นจบไปแล้ว มันมี มันมีอ่ะ มีชื่อสีเขียว มันหมายความว่าไงอ่ะ อยู่ทีมเราเหรอ ทีม เดี๋ยวเราตามสีเขียวไปดีกว่าครับ บางทีอาจจะเป็นมิตร รถ รถสตุ รถสตุใช่ไหม รถเสือหมอบ อือหือ คือโปแลนด์นี่คือพังยับเลยอะ โดนเยอรมันถล่มอะ โอ้โห ตกหลุม ตามสีเขียวไป สีแปลกกว่าเพื่อนเลยอะ บางทีอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น เราต้องติดตาม อย่างใกล้ชิด ตอนนี้พวกมันยึดจุดสี่แล้วนะครับ โอ้โห ยิงกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ ตอนนี้จุดสี่ จุดสี่กำลังโดนถล่มนะครับ นี่ไง เราจะมาเจอแล้ว สีเขียวนี่มันหมายความว่าไงอยากรู้ ใครรู้ช่วยตอบหน่อย นี่นี่นี่เสือหมอบ เฮ้ย เจอแล้วเป้าหมาย สิบสองนาฬิกา โอ้ เห็นแต่ชื่อไม่เห็นตัวมันครับ เราบุกดีไหม ไม่บุกดีกว่า เพื่อนเราไม่บุก เราก็ควรจะไม่บุก การเชื่อคนอื่นเป็นเรื่องที่ดี ในสมรภูมิ ตอนนี้มันยึดจุด B ได้แล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้มันครอบครองทั้งจุด B จุด C เลยเดี๋ยวผม เฮ้ย ผมเจอแล้ว เก้านาฬิกา มา มา ไม่ ไม่เจอ อือหือ อือหือ ปืนใหญ่ลง หนี เออ ผมโดนยิงข้างหลัง ทำไงดี กด F กดตัวอย่างเนี้ย มันบอกให้กด เอ้า ตาย ตายซะแล้ว โอ้โห กระสุนพุ่งมาโดน เข้าทะลุ โดน อือหือ ตายทั้งคันฮะ เราไปเล่นรถคันอื่นกันต่อนะครับ กับสตุซีนะครับ สตุจี เนี่ย เนี่ยเพื่อนเราก็ตาย เอ๊ะทำไมรถถังคันนี้มันก็เก่าเนาะ เหมือนมันตายแล้วอะ เอาเจ๋ ว่าไง เราตามเขาไปดีกว่า ตอนนี้เหมือนจุด A ก็กำลังจะโดนพวกมันยึดนะครับ นี้เราไม่เหลือที่มั่นเลยครับ ต้องบุกทะลวงเข้าไปอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ โอ้แต่ตอนนี้ยิงกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ เหมือนในสงครามจริงๆนะครับโอ้โห ดีนะขับช้าไปหนึ่งวิ โอ้โห มาอีกลูกแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โห ข้างหลังนี่ ดีนะผ่านมาก่อนนะ จุด A จุด C จุด B โดนยึดหมดแล้วครับตอนนี้ครับ เราต้องยึดที่มั่นคืนให้ได้เร็วที่สุดนะ โอ้โห ตอนนี้เราหลบหลังเพื่อนครับ เพื่อความปลอดภัย ของชีวิต ผมจะยิงสวนเข้าไปนะครับ อือหืออือหือหนีหนีหนี ตอนนี้เพื่อนเรากำลังไปยึดจุด B นะครับ เราต้องตาม ไป support ไม่งั้นเดี๋ยว เฮ้ย เจอแล้ว สิบสองนาฬิกา เข้าสู่สิบสองนาฬิกา หายไปแล้ว เดินหน้า โอ้โห เป้าหมายอยู่ข้างหลังหนึ่ง อยู่นี่อีก จบเลย จบเลย โอ้โห บนคนขับเต็มๆอ่ะ อะไรเนี่ย โดนทีสามสิบสี่ยิง ตอนนี้เหลือรถถังต่อต้านอากาศยานแค่คันเดียวครับ จะมีเครื่องบินมาแล้วให้เราสอยไหม
แล้วเกมที่นี่ใช้ เน็ตเหรอ
ใช้ เกมนี้ใช้เน็ตนะครับ เฮ้ย เจอแล้วเครื่องบิน นี่ไง นี่ไง เครื่องบินทิ้งระเบิด มือมาก ไม่โดน เฮ้ยมัน มันดำดิ่งทิ้งระเบิด แล้วมันก็ระเบิดเอ้า เออพี่จะเลียนแบบกับมิกาเซ่ใช่ไหมครับเนี่ยพี่ดำดิ่ง เฮ้ยเป้าหมายมาแล้ว หายมาแล้ว อยู่ข้างหลัง ไปแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อุ้ย ชนกระเด็นเลยล่ะ เจอแล้วมีไหม โอ้โหโดนเต็มเต็มครับ ล่วงแล้ว อ๋อไฟไหม้ไฟไหม้ คิดจะมาแลกหนัก คิดจะมาแลกหนักกับรถต่อต้านอากาศยาน นายจะบ้าไปแล้วหรืออุ้ยผมโดนยิง อุ้ยหนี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 เราสู้มันไม่ได้หรอก หนีหนีไม่ได้ เออ ตายแล้ว กระสุนพุ่งมาด้วยความเร็วสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ โดนคนขับจังๆทะลุไปหาผู้บัญชาการตายกันทั้งข่าวรถ เดี๋ยวเราไป ต่อกับ ด่านต่อไปเลยครับผม